แบบฝึกหัด ธรรมชาติรอบตัว สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำงานหน้าที่ 11 กันนะคะ สัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดกินอะไรบ้างคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้น ลากเส้นนะคะ ลากไปตามเขาวงกต ไปหาอาหาร มีอาหาร และมีปลาทู เด็กๆคิดว่าสุนัขและแมว จะรับประทานอะไรเป็นอาหารคะ ถ้าเด็กๆทราบคำตอบแล้วเด็กๆลากเส้นเลยนะคะ พาสุนัขไปทานอาหารนะคะ และพาแมวไปทานอาหารได้เลย นี่เลยนะคะ เด็กๆลองลากเลยนะคะ ลากไปสุนัขก็ทานอาหาร มีกระดูก ส่วนแมว แมวทานอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ แมวทานปลาทูนั่นเอง เด็กๆลากเส้นมาในเขาวงกตเลยนะคะ ลากพามาหาปลาทูค่ะ เมื่อเด็กๆลากเส้นเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูที่ไลน์กลุ่มของห้องเรียนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ